เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจอทัวร์ลงกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับพี่กานต์วิภากร โดยเจ้าตัวได้มาออกแสดงความคิดเห็นต่อกระแสดราม่าของพี่หนุ่มกะลาที่ได้ฟ้องภรรยาอย่างจูนเพ็ญชุลีในคดียักยอกเงินบริษัทโดยเจ้าตัวได้มองว่าจูนเพ็ญชุลีทำผิดอย่างมหันต์และเธอก็เห็นใจหนุ่มกะลาที่ต้องมาร้องเพลงหาเงินให้กับครอบครัวงานนี้ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ล่าสุดนะครับพี่กานต์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าทุกคนก็เผือกทั้งประเทศกันนั่นแหละเรื่องนี้ขนาดเรื่องของกานต์ยังโดนขนาดนั้นหนักกว่านี้เยอะที่คนอื่นมายุ่งเรื่องของกานต์พี่ยังไม่ว่าอะไรเลยแล้วมึงเสือกอะไรทำมาเป็นว่าการสวนกระแสแล้วทำไมกูต้องไปดูกระแสก่อนโพสต์กูโพสต์เนี่ยกูคือเป็นคนจริง และเมื่อนักข่าวได้ถามว่ามีบางคนคอมเมนต์บอกว่าเราเอาตัวเองให้รอดก่อนทันใดนั้นนะครับพี่กานต์ก็ได้ตอบมาว่าคือกูก็รอดแล้วไงกูถึงยุ่งแต่พวกมึงอ่ะเอาให้รอดก่อนไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกูการไม่เคยดูกระแสสมมุติว่ามีข่าวอะไรดังการไม่เคยไปดูคอมเมนต์อะไรเลยการคิดยังไงการก็โพสต์ไปอย่างนั้นเอาละครับชาวเน็ตพวกมึงพี่กานต์เขาไม่เคยกลัวใครนะใครไปกระแทกเขาเขากระทืบกลับนะพวกมึงกูไม่ยุ่งนะเรื่องนี้มากันต่อกับที่พ่อหนุ่มกะลานะครับหลังจากที่เจอคำวิพากษ์วิจารณ์ไปมากมายแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาตอบกับชาวเน็ตแต่อย่างใดนะครับเรียกได้ว่าใช้ความนิ่งโต้กลับนั่นเองล่าสุดนะครับหนุ่มกะลาเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพที่ไปเลี้ยงข้าวโรงเรียนผู้สูงอายุพร้อมระบุแคปชั่นว่าเอาอาหารกลางวันไปเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุอบอุ่นไปด้วยรอยยิ้มขอบพระคุณมากๆครับด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนากันอย่างมากมายกับประเด็นดราม่าของพี่หนุ่มกะลาเราก็ต้องมาดูต่อไปว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงแต่ทางเราก็เชื่อใจพี่หนุ่มกรรชัยนะครับว่าจะเป็นคนเชื่อมคนยุติเรื่องราวสองคนนี้ให้จบกันด้วยดีแล้วชาวเน็ตล่ะว่าจะจบยังไงล่ะครับ